เซตอู้ ล็อกไว้ทีหนึ่ง เซตหู เฮ้ย มันได้จริงๆ โคตรแรง และตอนนี้กิจกรรมผมก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะเดือนตุลาคมนี้ครับที่ผมมีจัดกิจกรรม คนที่ใช้โค้ด DMBL ครับผมทุกๆ10เหรียญที่ใช้เนี่ยจะได้1สิทธิ์ในการ ลุ้นรับจับรางวัล อุ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดันดิอะไรวะเฮ้ย อะไร จะมาดันหลังทำไมอ่ะ โอ้โห ตายตายตายอย่างนี้ตาย ต่อโลกไหมครับ สืบเสร็จเลย มา ตัวอะไรเนี่ย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทะลุเหรอเอาไม่ทะลุดีกว่ามันอยู่ข้างบน ชึบ แน่แน่แน่ โว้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  แอบก่อนครับผม แม่ใจร้ายกันจริงๆเลย <laughs> อะไรอะไรอะไรมาทักทายกันเหรอ เสร็จไปครับเดี๋ยวกันนะตัวไหนวะไอ้นี่ยันแม่ลงไปครับมาตัวนี้โป๊ะก๊อตไหล เอ้ย ไทฟอนก็สู้คนนะ <laughs> เฮ้ยรำคาญไอ้ดูนว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอยันแม่เต็มอีกรอบก่อน จะเสิร์ฟไปให้ นะเดี๋ยวดูก่อนดูนตัวไหนวะอ๋อไอ้ตัวนู้น โอเค แคน HK นะเดี๋ยวเจอยันแม่ครับ น่าหงุดหงิดจริงๆนะไอ้ดูนเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงเฟลเลีย เพื่อนเร็วสิครับขอบคุณครับโอ้โหเกือบไม่รอดเลยครับ มันเล่นแต่เราว่ะ ไม่โดนหรอก ยังจะโค้งมาอีก <laughs> ล็อกไว้ครับ ซึบเสร็จไปเด แน่แน่แน่สองเฮ้ย โดนไรลิงถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โดนไรลิง มา Pathfinder ครับ ปืน300ก็เอามาจ้า mark ไป อ้าว ต้องโดนไปดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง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  2 1นั่นไงเกาะว่ะ <laughs> เกี่ยวทันว่ะเกี่ยวทันว่ะเสร็จครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยานแม่ลงไปครับ แหมใจคอนะ โอ้ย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  โอเคจัดการไปเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเราหลุดเหรอเพื่อนเราหลุดเหรอ ล็อกไว้ครับ กดปืนกรดเรียบร้อยแรมเพจครับผม ลงก่อนไอ้ตัวไหนเนี่ย โอเค มาขึ้นมาเด้ไปหมดยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงก์ครับล็อกไว้ เสร็จก็ไลค์กันไปครับ นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โอเค ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอ skill แป๊บนึง เนอะ Hi invite me oh no no you invite me โอเค เอเลบัสเหรอ ล็อกไว้ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่โดนว่ะอันนี้ 3 2 1ครับ mark ไปอีกที เซฟ โอเค ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว stack เราได้แล้วนะ stack เราเต็มแล้วนะ ล็อกไว้ครับ เฮ้ยเมาเลอร์ว่ะ อุ้ยปืนไฟด้วย โอ้โห ถอยเลยถอยเลยโอ้โหมืดตึ้มมาเลยนะ mark ไปครับ ก็มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ พ่นไป แล้วมันจะกลัวไปเนี่ยเพราะว่าเมาเลอร์มันแบบต้านทานกรดไง เฮ้ยเฮ้ย ชวบ <laughs> ไปเลยมาดิ เฮ้ยเมาเลอร์จะมาแล้วเหรอ ล็อกไว้จึง <laughs> ต้องโดนแล้วว่ะ ต้องโดนแล้วว่ะ เซตอู้ล็อกไว้ทีหนึ่ง เซตโอ้โห เฮ้ย มันได้จริงๆ โคตรแรงตัวครับ ว้าว ว้าว ที่นี่ครับปิดไปเลยปิดโล่ไว้ปิดโล่ไว้ สืบ เรียบร้อย วู้ ก่อนแล้วก่อนขอ reload ก่อน มาแน่มาแน่ครับ ไอฟอนครับ เสร็จครับผมไอ้นี่ครับยันแม่ลงไป ปึ๊บขยี้ซ้ำไป มา2 1ล็อกไว้ครับ โดนป่ะล่ะ ไม่รู้ดิว่าโดนเปล่าไม่โดนเลย2จัดไปดิ มันไม่ทะลุนี่หว่า หมดยังเหลือ3คนเหรอเฮ้ยคนนึงอะ ไปไหนวะ ล็อกไว้ครับ corner shoot โหยโดนล็อกเลยโอ้ยโดนล็อกอ้าวล็อกเลเว่นมั่งล็อกมั่งสลับกัน โดนป่ะ ไม่โดนว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยแค่เฉียวๆนะ เฮ้ยเฮ้ยคุรีไม่ใช่คุรีลิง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 มาอย่า เซต มาจ้าเลเว่นจ้า เรเว่นจ้า อุ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน อะไรวะ โอ้โหอาเธอร์ครับ โอ้โห เฮ้ย แรงนะเสร็จครับไททันสเลเยอร์ สุดเกินล็อกไว้ครับ สับ สับสับเลยสับสับเลยครับ โอ้โห rampage กันไปครับผม ล็อกไว้ตัวอะไรเอ่ยอินทราครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย no เฮ้ยมันหายตัวนานวะหายตัวนานวะ ไหนคนหนึ่งนี่คนหนึ่งครับ ล็อกไว้ครับ แพ้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตกเกือบตกใจกลัวแบบมันดันเรามาตกไง โอ้โห ว้าว no วายมาไม่ได้ดิเราอะ <laughs> ติดดิ เฮ้ยรอด เฮ้ย มันมาไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเกินระยะเกินระยะ ว้าวว้าวว้าวล็อกไว้ครับ นี่ไงจวบจวบเลยเฮ้ยอินทรามาแล้วเพื่อน มาถึงชายแดนแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอเคมันเปลี่ยนทางแล้วว่ะ เปลี่ยนทางแล้วว่ะ โอเค วายหัวร้อนนี่เรา <laughs> ข้ามมาไม่ได้อีกเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วไงอ่ะโอ้โหเลือดเต็มเลยว่ะเรียบร้อยชนะไป เฮ้ย ปืนกดกับ Pathfinder โคตรแรงอ่ะ ว้าว พี่ชอบไททันตัวไหนที่สุดเหรอครับผม ตอนนี้ผมชอบ เบอร์เซเลียเนี่ยครับเบอร์ไอไททันธนูที่สุดแล้วล่ะ โอ้โหนี่คือมันอยู่คนเดียวเลย <laughs> ว้าวนี่คนสุดท้ายหายไปด้วยนะ สุดยอดปืนกดกับ Pathfinder ดีมากอ่ะ ว้าว